Welcome to P Pim Channel สวัสดีแกกับพบกับปุ๊กกับปอง
Welcome to P Pim Channel สวัสดีครับทุกคน
เอ้ย
เฮ้ย
ล่วงเลยอะไรอ่ะ
เฮ้ย อะไรตกเนี่ย ที่รักนี่คืออะไรอ่ะ น้ำหอมเหรอ
เอ้ยแต่มันหอมจริงที่รักลมที่รักลม
อ๋อเหมือนน้ำหอมเลยเหมือนน้ำหอมแต่มันคือแอลกอฮอล์ล้างมือนะครับทุกคน
เหมือนนะ ใช่มันคือแอลกอฮอล์ล้างมือโอเคทุกคนค่ะนี่ดูเสื้อบุมด้วยนี่ค่ะนี่ค่ะจากไหลทีนี้
Yes.
อ๋อ ไม่เกี่ยวกับเสื้อกู
ไม่เกี่ยวกับเธอไม่เกี่ยวกับเสื้อเธอเลยอันนี้บุมมีเกมมาให้เล่นไม่ถือว่าเป็นเกมหรอกแต่เป็นการแจกอยากแจกเฉยๆนะคะก็คือผลิตภัณฑ์ของ Issame นั่นเองค่ะทุกคน เขามีหลายผลิตภัณฑ์มากทีนี้เขาผลิตอันนี้ออกมาสเปรย์แอลกอฮอล์มี3กลิ่นด้วยกันซึ่งมันหอมมากจริงๆนะกลิ่น rose ค่ะกุหลาบฝรั่งเศส
อันนี้แอบใช้ไปแล้วอันนี้แอบใช้ไปแล้ว
อันนี้ใช่อันนี้ เห็นปะเห็นไหมอันนี้เราใช้ไปแล้วนะเราใช้มาเยอะเหมือนกันนะลดไปนิดเดียวเองแล้วต่อไปนะคะกลิ่น herbal ค่ะเหมือนอยู่ในภูเขาก็คือกลิ่นธรรมชาตินั่นเองอะทุกคนแล้วก็อันนี้ค่ะกลิ่นลาเวนเดอร์นั่นเองก็คือสามารถเอาไปฉีดในรถนู่นนี่นั่นกลิ่นมันหอมจริงๆทุกคนอันนี้บุมไม่ได้แบบไม่ได้โม้นะเพราะบุมใช้จริงๆทีนี้ค่ะทุกคนเราก็จะมีเต้นเป็นสเปรย์แบบสเปรย์ก๊าซ18 ml เอามาแจกค่ะทุกคน
อ๋อ เอามาแจก
ทั้งหมด20รางวัลนั่นเอง
Yes.
กติกาก็คือ 1 เข้าไปที่เพจ Issame นะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ใน description นะ
อ่ะ
กดไลค์เพจแล้วแคปหน้าจอนะครับ เสร็จแล้วก็มาคอมเมนต์ใต้โพสต์ที่ปักหมุดไว้ในเพจ prephim นะทุกคน
ใช่ครับ
แค่นั้นง่ายมาก วิธีแจกก็คือสุ่ม 20 รางวัล
คือเราสุ่มจริงๆนะรอบเสื้อที่แล้วเราก็สุ่มเราอยากให้ทุกคนเอาสเปรย์แอลกอฮอล์ไปใช้เพราะว่ามันต้องใช้ป้องกันตัวจริงๆอีกอย่างหนึ่งคุณสมบัติของอันนี้คืออะไรรู้ป่ะสามารถฉีดจานช้อนส้อมได้ฉีดปุ๊บเช็ดรอสัก10-20 วิแล้วก็ใช้ได้เลย
จริง อันนี้คือแบบคุณสมบัติพิเศษเลย
นะอันเนี้ย
สำหรับเป็นอะไรที่ผมอยากได้มาก ผมอะรู้สึกมานานแล้ว เวลาสั่งข้าวออนไลน์ในแอปอะไรเงี้ยปุ๊บรับมากูก็อาจจะเสี่ยงได้ถูกไหมแต่ว่าเราจะฉีดเราก็รู้สึกว่า
เดี๋ยวมันลงข้าว
มันจะเป็นอยู่ในกล่องอยู่แล้ว แต่เราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรไหมจนเจออันเนี้ยคือฉีดจานช้อนส้อมอะไรได้เช็ดออกก็พอทุกวันนี้นี่สั่งข้าวมานี่กูฉีดกระจุยอะ
Yes.
บอกทำงั้นจริง
แต่ผมไม่ได้ฉีดลงไปในข้าวนะแต่ว่าก็คือฉีดถุงฉีดกล่องฉีดอะไรเงี้ย
แต่อย่าเอาไปฉีดหน้านะคะทุกคน
แล้วชอบมากตรงที่มันเป็นขวดใหญ่เนี่ย โคตรมัน
จนบุ้มพูดว่าเลยปะวองอะไรขนาดนั้นล่ะ
บูมแม่งขี้งกครับเฮ้ยจะไปกลัวหมดทำไมเขาไม่ได้ขายแพงอะไรขนาดนั้น
โอ้ ถ้าใครอยากได้อยากซื้ออยากอุดหนุนนะคะก็ทุกคนตอนนี้มีโปรโมชั่นค่ะบอกว่ามาจาก prephim นะคะ1แถม1 129 บาท
ก็คือทักไปซื้อในเพจแล้วก็แจ้งว่ามาจากเพจ prephim นะ
แต่อีกถ้าสมมติใครอยากได้แบบเยอะซื้อ5แถม5จะอยู่ราคาที่590 บาทเองตกอันละ59 บาทคือถูกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะขวดใหญ่ปกติขวดใหญ่เนี่ยคือ550แต่ตอนนี้ก็เป็นโปร1แถม1เหมือนกัน2ขวด550นั่นเอง1แถม1อ่ะ
เป็นผมซื้อขวดใหญ่เอาจริงผมไม่ชอบฉีดอันเนี้ยมันน้อย
มันเนาะ
แล้วก็มันไม่สะใจอย่างเงี้ย
ทุกคนอย่าลืมไปเล่นเกมกันนะคะแต่ถ้าใครอยากจะอุดหนุนก็ไปซื้อกันได้นะคะในเพจ Issame แล้วก็บอกมาจาก prephim นะคะทุกคน
ลองเข้าไปดูนะครับในเพจว่ามีอะไรบ้างอยากได้อะไรแจ้งเลยว่ามาจากเพจ prephim
โอเคทุกคนวันนี้เราจะมาทำเพลงอะไรคะชื่อเพลงชีสนะคะของ 1MILL โอเคเรามาฟังกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน
เอ้ย tie-in เนี่ย
มักกะโรนีชีสเบคอน
เหมาะสำหรับคนทำเพลงอะไรอย่างเงี้ย
จะบอกว่า
กินตอนกลางคืน
หิวเลยอะ
<laughs>
Stay with Vegas on the way.
YSL check. Sorry baby, I'm an addict, bitch. I spend a lot of money on this fabric.
โอ้โห
กูไม่เคยมีใส่ so I gotta have it. คนแม่งคนด่าและกูไม่เคยแค่นี้ตอนกูพูดแล้วบอกกับพวกมันอย่า
อืม
panic. Tryna ride away มึงจมมัน Titanic ไล่มึงทั้งหมดก็ไปร้องหาแม่ดิแม่ก็ real ใส่กับ cheese กูได้กันมามีชีวิต
อืม
พวกมึงคน fake I can't see ที่จริงตามพวกแม่งไม่มี
อืม
อืม
กูไม่ได้มันมาฟรีๆไม่ต้องคอยให้ใครมาชี้พวกกูทำงานกันเป็นทีมและมันไม่มีมึงอยู่ใน scene
ทำยังไงวะ
Yeah แค่กูได้เกิดมากู bless แต่มันเข้ามาคอนอยากจะ test กูเป็นมนุษย์ธรรมดาดูกัญชาแล้วมีเซ็กส์
โอ
เอ้อ
กูอยู่กับพี่กับน้องครอบครัว for the rest
เออเออมันก็เรื่องธรรมดา นะจะโอ้ทำไมวะ
ทำไมกวนตีนพี่กูกูเองจะได้ไม่เช็คกูซื้อเสื้อผ้ามาเป็นเซ็ต
อืม
drip ที่มันหยดเอามาเช็ด I put big Cuban links on my neck ตัวกูไม่ใหญ่และใจกูไม่เล็กมีคนที่กูต้อง protect คิดมีกล็อกแม้แต่ตอนที่กูนั่งเที่ยวทะเล
โอ้โห เท่นี้
พิมพ์บอกแฟนมึงไปว่า I'm on my way มันจะเป็นใครถ้ามันไม่ใช่เจ
เอ้ย
YSL check. Sorry baby, I'm an addict, bitch. I spend a lot of money on this fabric. กูไม่เคยมีใส่ so I gotta have it. คนแม่งคนด่าและกูไม่เคยแค่นี้ตอนกูพูดแล้วบอกกับพวกมันอย่า panic. Tryna ride away มึงจมมัน Titanic ไล่มึงทั้งหมดก็ไปร้องหาแม่ดิแม่ก็ real ใส่กับ cheese กูได้กันมามีชีวิต
อืม
พวกมึงคน fake I can't see ที่จริงตามพวกแม่งไม่มีกูไม่ได้มันมาฟรีๆไม่ต้องคอยให้ใครมาชี้พวกกูทำงานกันเป็นทีมและมันไม่มีมึงอยู่ใน scene ให้มึงเลิกตลกเพราะกูจะกระจีเพราะมึงกับกูไม่ได้ซีและมึงร้องเสียงหลงผิดคีย์ I know he a pussy I already know he with the she โผล่ในตอนกลางคืนเมื่อกูเป็นตี
อือหือ เท่ว่ะ
10 ในกระเป๋ากางเกงมึงไม่แค่20แต่กูมีแบงค์พันคุณไปอีก40ก่อนไม่มีตังค์เพราะกูเคยนั่งแค่
อืม
Civic เมื่อกู real กูมีชิดแล้วก็พืชให้มาดูชิดที่มันยืด I came
เอ้
โอ้
from the mud และกูมีจุดยืน
ย
สิ่งที่มึงทำกับกูกูยังไม่ลืมแล้วกูมาตายและมันไม่ฟื้นงานศพกูไม่ได้ไปยืน
เจ๋งว่ะ
ไม่มีเวลาหาและให้ยื้อความสุขคือเสื้อผ้าที่กูซื้อ YSL jacket. Sorry baby, I'm an addict, bitch. I spend a lot of money on this fabric. กูไม่เคยมีใส่ so I gotta have it. คนแม่งคนด่าและกูไม่เคยแค่นี้ตอนกูพูดแล้วบอกกับพวกมันอย่า panic. Tryna ride away มึงจมมัน Titanic ไล่มึงทั้งหมดก็ไปร้องหาแม่ดิแม่ก็ real ใส่กับ cheese กูได้กันมามีชีวิตพวกมึงคน fake I can't see ที่จริงตามพวกแม่งไม่มี
อ่ะ
กูไม่ได้มันมาฟรีๆไม่ต้องคอยให้ใครมาชี้พวกกูทำงานกันเป็นทีมและมันไม่มีมึงอยู่ใน scene
ชอบ
จริงๆจริงๆว่าคลิปเพลงเนี้ยเราต้องทำมือตาม
ชอบตรงที่เขาแบบว่าเขาก็แต่งเพลงให้เป็นเรื่องอะไรที่มัน เป็นเรื่องของเขาอะแต่ก็เอามาโยงเกี่ยวกับสินค้าได้
อืม เออโอเคค่ะทุกคนไปฟังความเห็นของเรากันใน recap นะคะมาค่ะ